สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ มีบอนมาปล่อยนะคะ มีกระถาง4นิ้วแล้วก็กระถาง6นิ้วนะคะ ตัวแรกที่จะให้ชมวันนี้นะคะ ก็คือเป็น สองฝั่งโขงนะคะ ในส่วนของสองฝั่งโขงนะคะ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ก็ว่าจะทำจำนวนนะคะ ไว้รอขายนะคะ ก็มีด้วยกัน6กระถางใหญ่ๆเลยนะคะ6กอใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ว่าจะทำจำนวนเพิ่มนะคะ เพราะว่าเห็นคนโน้นมาก็หยิบไปคนนี้มาก็หยิบไปนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของสองฝั่งโขงนะคะ กระถาง4นิ้วนะคะ ปล่อยอยู่ที่60บาทนะคะ กระถาง6นิ้วปล่อยอยู่ที่100นะคะสำหรับการส่งนะคะ ก็ส่งเหมือนเดิมนะคะ ส่งเหมา50นะคะ 1-4 ต้นนะคะ มีค่าส่ง55ต้นขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ สองฝั่งโขงนี่ก็ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ จะทำจำนวนนะคะ แล้วก็ จะมีเวทมรกตนะคะ เวทมรกตนะคะ เป็น ไม้ที่มีทั้งเขียวทั้งเหลือง มีทั้งเขียวทั้งเหลืองนะคะ แล้วก็มีทั้งขาวนะคะ เป็นเม็ดแดงๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์นะคะของที่สวนนะคะสำหรับเวทมรกตนะคะ มีกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่60บาทนะคะ แล้วก็กระถาง6นิ้วปล่อยอยู่ที่100นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพระรักดิสราชนะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กระถาง4นิ้วก็60บาท กระถาง6นิ้วก็100บาทนะคะ อันนี้คือเจ้าพระรักดิสราชนะคะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้ก็ทำจำนวนไว้เยอะแล้วนะคะ ในส่วนของเจ้าพระรักดิสราชนะคะ ก็อันนี้ก็คือตั้งแม่ไว้ใหม่นะคะ ตั้งแม่ไว้ใหม่นะคะ รอรอบต่อไปนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ เพราะว่ามีเยอะอยู่แล้วนะคะ เป็นบอนเก่านะคะ พระรักดิสราชนะคะ หายากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีบอนที่แม่ค้าออกมาฟอร์มไว้นอกตู้นะคะ เพื่อว่าจะให้เขาชินกับอากาศข้างนอกนะคะ จะรอขายนะคะ ก็จะมีหลายอันหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ในกระถาง6นิ้วทั้งหมดนะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ ก็จะมีนพเก้านะคะ นพเก้ากระถาง6นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ปล่อยอยู่ที่90บาทนะคะ มีทั้งเหลืองขาวแดง มีทั้งเหลืองเขียว แล้วก็ขาวนะคะ ครบเลยนะคะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นแม่นพเก้าที่สวนจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีสาวรินนะคะ สาวรินอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่90บาทนะคะ โตขึ้นสวยมากเลยนะคะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ สาวรินนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีชาละวันนะคะ ชาละวันอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ นี่ค่ะปล่อยอยู่ที่60บาทนะคะสำหรับในส่วนของชาละวันนะคะ ในส่วนของศิลาเฟสเพชรนะคะ แม่ค้ามีจำนวนนะคะ กระถาง6นิ้ว100นะคะ กระถาง4นิ้ว60บาทนะคะ ในส่วนของศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรที่สวนหน้าสวยมากเลยนะคะ ได้ทำจำนวนไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีภูหินล่องกานะคะ ที่มีจำนวนออกมาแล้วนะคะก็ภูหินล่องกานะคะ กระถาง4นิ้ว100นะคะสำหรับในส่วนของกระถาง6นิ้วนะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่200บาทนะคะ ก็คือไซส์นี้ต้นนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะภูหินล่องกายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของมณีล้อมเพชรนะคะ ในส่วนของมณีล้อมเพชรกระถาง6นิ้วนะคะ ปล่อยอยู่ที่120บาทนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ กระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่90บาทนะคะ ในส่วนของมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วแม่ค้าก็มีกัญญาวัชระนะคะ เป็นไม้หายากนะคะ อันนี้เขาจะเป็นไม้ทรงสูงนะคะ กระถางนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ <laughs> สูงมากนะคะ เป็นนี่ค่ะ เป็นเขียวป้ายชมพูนะคะ สีเย็นหวานสะดุดตานะคะ นี่นะคะ ในส่วนของกัญญาวัชระนะคะ อันนี้ก็ ต้นนี้ว่าจะทำตั้งแม่ไว้นะคะ แต่ก็มีกระถาง4นิ้วปล่อยนะคะ ปล่อยอยู่ที่100บาทนะคะ ในส่วนของกัญญาวัชระนะคะ สวยมากนะคะ แล้วต่อมานะคะก็จะมีเจ้าร้านช้างนะคะ ในส่วนของเจ้าร้านช้างกระถาง6นิ้วแม่ค้าปล่อยอยู่ที่90นะคะ กระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของวิจิตรจินดานะคะ100บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ กระถาง4นิ้ว50นะคะ แล้วก็จะมี องคุลิมานนะคะ ที่สวนจะมีจำนวนเยอะนะคะ องคุลิมานกระถาง6นิ้วปล่อยอยู่ที่90นะคะ กระถาง4นิ้ว50บาทนะคะ หรือใครสนใจปริมาณเยอะก็ติดต่อสอบถามกันมาลดได้แจกได้แถมได้นะคะ ยิ่งวิ่งมารับที่สวนแม่ค้า ยิ่งถูกใจใหญ่เลยนะคะ ก็จะทั้งลดได้ทั้งของแจกของแถมไปนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้เป็นกระถาง8นิ้วนะคะ เป็นไม้เลี้ยงทำหัวนะคะ ก็ว่าจะเอาไว้ทำจำนวนต่อไปนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ สำหรับลูกค้าที่ถามนายทองเหม็นมานะคะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะคะสำหรับในส่วนของนายทองเหม็นจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก็เริ่มมืดแล้วนะคะเพราะว่ากว่าแม่ค้าจะกลับออกมาจากในสวนปาล์มนะคะวันนี้ก็มีคนงานเข้าไปตัดปาล์มที่สวนนะคะแม่ค้าก็ไปดูนะคะแล้วก็เพิ่งกลับออกมานะคะก็เลยมาทำคลิปค่ำไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวนายทองเหม็นนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะตู้นี้ก็คือจะเป็นนายตู้ของนายทองเหม็นนะคะนี่ค่ะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะนายทองเหม็นนะคะไซส์โตแล้วนะคะเดี๋ยวหยิบขึ้นมาโชว์สักกระถางนะคะนี่ค่ะ นายทองเหม็นนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้ว มีอยู่ประมาณ50กระถางนะคะนายทองเหม็นนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะไซส์กำลังโตนะคะอันนี้ก็ปล่อยอยู่ที่80 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะถ้าใครสนใจสั่งเยอะก็พูดคุยกันได้นะคะหลังไมค์ได้นะคะอันนี้นายทองเหม็นนะคะกระถาง6นิ้วนะคะถ้าเป็นกระถาง4นิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่50 บาทนะคะมีจำนวนเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สวนมีจำนวนเยอะเลยนะคะก็คืออสงไขยนะคะเพราะเป็นบอนโปรดของแม่ค้านะคะแม่ค้าเคยเลี้ยงไว้นะคะให้เป็นกอใหญ่ๆนะคะแล้วก็ทำจำนวนออกมานะคะตอนนี้กระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50นะคะสำหรับกระถาง6นิ้วปล่อยอยู่ที่100นะคะ ในส่วนของอสงไขยนะคะมีจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะประมาณ100กว่ากระถางนะคะแม่ค้าเป็นอยู่สายทำจำนวนนะคะ <laughs> ก็คือใครมาติดต่อก็จะได้จำนวนเยอะๆไปนะคะน้อยคนที่เข้ามาที่สวนแล้วจะ ได้ไปน้อยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เข้ามาแล้วก็จะเหมาไปเป็นล็อกๆเลยนะคะแม่ค้าปล่อยไม่แพงนะคะทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมไปเลยนะคะแล้วตรง ตู้นี้นะคะทั้งตู้เลยนะคะก็จะเป็นกระถาง6นิ้วทั้งหมดนะคะเป็นรวยล้นฟ้านะคะรวยค้นฟ้านะคะเป็นบอนที่กัดสีสวยมากเลยนะคะ ก็คือกระถาง6นิ้วแม่ค้าปล่อยอยู่ที่80 บาทนะคะกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่30นะคะรวยล้นฟ้านะคะมีจำนวนเยอะนะคะประมาณ300กระถางเลยนะคะในส่วนของรวยล้นฟ้านะคะ ใครสนใจจำนวนเยอะก็พูดจาทักทายสอบถามกันมาได้นะคะแต่ว่าที่ให้ชมนี้ก็คือที่อยู่ในกระถาง6นิ้วยังไม่มีหัวนะคะคือต้องเลี้ยงไปอีกประมาณเดือนหรือ2เดือนนะคะถึงจะมีหัวนะคะอันนี้ก็คือ เขายังไม่มีหัวนะคะแม่ค้าเพิ่งย้ายออกมาจากกระถาง4นิ้วนะคะ เปลี่ยนมาลงกระถาง6นิ้วนะคะ ก็เพิ่งจะได้เดือนหนึ่งนะคะ ก็ต้องรออีกประมาณ 1-2 เดือนนะคะ ถึงจะเริ่มมีหัวนะคะ ก็สอบถามกันมานะคะ กระถาง6กระถาง8ก็มีนะคะ ในส่วนของรวยล้นฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ที่อยากให้ชมนะคะ ก็คือมีบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เคยแม่ค้าเคยได้แม่พันธุ์มาแพงมากเลยนะคะ แม่ค้าได้แม่พันธุ์มา ประมาณ2ปีแล้วนะคะ ก็คือได้มาแพงมากนะคะ แต่ก็เอามาทำจำนวนไว้นะคะ แล้วก็ได้เลี้ยงต่อมานะคะ แล้วก็ได้ทำจำนวนไว้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นบอนรูปถ้วยนะคะ หลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ อันนี้ก็คือหลวงปู่หินนะคะ หลวงปู่หินนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้วฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่400 บาทนะคะ มีลูกแหละนะคะ มีหัวนะคะ หัวค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นไม้ข้ามปีแล้วนะคะ อันนี้มีเยอะนะคะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าสนใจใครงบน้อยนะคะ กระถาง4นิ้วก็ปล่อยอยู่ที่80 บาทนะคะ กระถาง6นิ้ว120นะคะสำหรับกระถาง8นิ้วที่เริ่มจะมีหน่อแล้วนะคะ ก็400 บาทนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางนะคะ กระถาง8นิ้วนะคะ ก็ถ้าไม่มีใครรับไปในส่วนของกระถาง8นิ้วนะคะ ก็น่าจะภายในอาทิตย์นี้จะทำจำนวนนะคะ แยกลูกเขาแล้วก็จะเอาแม่เขาทำจำนวนนะคะ แล้วก็จะมีแต่ไม้จอม แล้วก็เป็นกระถาง4นิ้วกับ6นิ้วนะคะ8นิ้วก็จะหมดไปนะคะ อันนี้ก็คือกระถาง8นิ้วของรวยล้นฟ้านะคะ มีด้วยกันหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็ทักทายกันมาดูนะคะ ในส่วนของกระถาง4นิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่30 บาทนะคะ รวยล้นฟ้านะคะ ถ้าเป็นกระถาง6นิ้วก็ขึ้นมาปล่อยอยู่ที่90นะคะ ถ้าเป็นกระถางปล่อย8นิ้วนี่150นะคะ เดี๋ยวก็หลายอย่างนะคะ อันนี้เป็นจอมของปีกกินรีนะคะ ในส่วนของปีกกินรีแม่ค้าได้ทำจำนวนไว้เยอะถึงเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าแม่พันธุ์นะคะ อันนี้เป็นจอมนะคะ เป็นจอมนะคะ ก็คือเขามีหัวอยู่ประมาณ4 5 20นะคะ ก็แม่ค้าได้ผ่าทำนวนไปประมาณ60ต้นเลยนะคะ60หัวนะคะสำหรับปีกินรีที่ทำจำนวนในรอบนี้นะคะ ชุดต่อไปนะคะอีกประมาณ2เดือนนะคะ ในส่วนของปีกกินรีจะเยอะมากเลยนะคะ ที่สวนนะคะ น่าจะหลักพันถึง 2,000 กระถางนะคะ ในส่วนของกระถาง4นิ้วนะคะ เดี๋ยวค่ะยังไงแม่ค้าก็จะเตรียมตู้ไว้นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ที่ทำจำนวนนะคะ ที่จะเอาไปปล่อยต่อนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของเทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้เป็นไม้จอมนะคะ ไม้จอมนะคะ ที่แม่ค้าเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงไหนก็แน่นก็แน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เลยยืมพื้นที่ตรงนี้ เอาต้นจอมของเทพเทวฤทธิ์นะคะ แต่ก็คงจะฟื้นแล้วนะคะ ฟื้นแล้วนะคะ อันนี้เขาอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็แทงหลอดใหม่ขึ้นมากันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของสายพระเนตรนะคะ ชุดนี้นะคะ แม่ค้าได้ทำจำนวนไป1 2 3 4 5สายพระเนตรนะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 15แม่นะคะ15กระถาง15แม่นะคะ ในส่วนของสายพระเนตรนะคะ ที่ทำจำนวนไปนะคะ ออกชุดนี้นะคะ ถ้าไม่ผิดพลาดทางเทคนิคจริงๆนะคะ หรือไม่เน่าไม่เสียไม่อะไรนะคะ สายพระเนตรเทพเทวฤทธิ์ปีกกินรีนะคะ ที่สวนจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่มีน้องคนนึงนะคะ ได้จองนางสวาหะต้นเล็กไว้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าก็เพิ่งทำจำนวนไปนะคะกำลังเพิ่งจะได้แค่2อาทิตย์นะคะ ก็กำลังจะเห็นเริ่มจะมีตุ่มเล็กๆขึ้นมางอกเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ แม่ค้าก็ได้ทำจำนวนไว้แล้วนะคะ ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้ก็ทำไปประมาณ10กว่าแม่นะคะ ในส่วนของนางสวาหะนะคะ ถ้าใครสนใจสายพันธุ์ไหนก็ทักทายกันเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ตาระแม่จันทานะคะตาระแม่จันทากระถาง6นิ้วนะคะ อันนี้มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็20 40โอ้มีประมาณ60กระถางนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะตาระแม่จันทานะคะ60กระถางนะคะ มีใครสนใจไหมคะ ในส่วนของตาระแม่กันจันทานะคะ อันนี้ก็อายุเขาได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะ ก็คือมีหัวใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นฟอร์มกอทุกกระถางนะคะตาระแม่จันทาแม่ค้าปล่อยอยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ80 บาทนะคะ รากทะลุแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นฟอร์มกอทุกกระถางนะคะ ในส่วนของสระแม่จันทาที่60กระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาไปแยกหน่อแยกกอได้เยอะมากเลยนะคะ หรือถ้ายังไม่มีใครสนใจนะคะ ภายในอาทิตย์นี้แม่ค้าก็ว่าจะแยกลงกระถาง6ตั้งไว้ให้หมดเลยนะคะ ให้ได้ประมาณ200กระถางเลยนะคะ ก็จะเอาให้เต็มสวนไปเลยนะคะ ดูซิว่าความชอบส่วนตัวนะคะ ก็ ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ทีแรกก็ที่มาทำสวนบอนสีก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำเยอะขนาดนี้นะคะ แม่ค้าแค่เห็นเขาเป็นกระแสนะคะ ก็คือซื้อมาสะสมนะคะ ไว้ทีละพันสองพันนะคะ ก็ทีละต้นสองต้นเล็กๆนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาโตขึ้นออกหน่อ ก็ทำการแยกหน่อผ่าหัวเพิ่มจำนวนนะคะ แล้วมีสายพันธุ์ไหนสวยๆใหม่ๆที่เข้ามาแม่ค้าเห็นแม่ค้าชอบถูกใจนะคะ แม่ค้าก็ได้ทำการซื้อเพิ่มเข้ามานะคะ จนกระทั่งเป็นแบบนี้นะคะ เต็มสวนไปหมดเลยนะคะ ที่เห็นไซส์แม่พันธุ์เรียงรายกระจัดกระจายอยู่เยอะๆตรงนี้นะคะ แม่ค้าได้ให้พ่อค้าเขาแม่ค้าเขาเหมาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ คือเหมาไปจนหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือยกออกจากนอกตู้มารวมฟอร์มตั้งไว้ใหม่นะคะ แล้วก็ในตู้ก็ได้เอาต้นเล็กเข้าไปวางแทนจนเต็มไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็แม่พันธุ์ที่อยู่ในตู้นะคะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ เป็นตู้ของชมพูทวีปนะคะ ที่เยอะมากเลยนะคะ อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะคะ กระถางหนึ่งมีประมาณ5ต้นนะคะ หัวเขาใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ชมพูทวีปเป็นไม้ข้ามปีนะคะ แม่ค้าว่าจะจับทำจำนวนหมดเลย เพื่อที่ลูกออกมาจะได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้คลิปก็จะยาวเกินไปนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็จะมาจบกันที่ศิลาหุ้มทองหน้าดั้งเดิม original นะคะ อันนี้เอาออกมาตั้งไว้นอกตู้นะคะ อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะคะ ก็คือเขาต้นใหญ่แล้วนะคะ มีอยู่ประมาณ20กระถางนะคะ แม่ค้าว่าจะทำจำนวนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าชอบนะคะ เพราะว่าเขาสวยนะคะ ถึงจะเป็นหน้า original นะคะ นี่ค่ะไม่ใช่หน้าแผงเหลืองที่เป็นบอนแลบอนเก่าบอนแลนะคะ แต่อันนี้ก็คือเขาก็ยังสวยนะคะ แล้วเข้ามาก็ทำจำนวนไว้ทีไรก็มีเห็นใครเข้ามาก็หยิบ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 ไปทีละต้นสองต้นนะคะ ตอนนี้กระถาง4นิ้วของศิลาหุ้มทองที่สวนหมดนะคะ6นิ้วก็หมดนะคะ เหลือแต่กระถาง10นิ้วที่กำลังจะทำจำนวนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ